ปู
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกยูงหลานลุงพลนะคะ
นี่นี่แบบนี้ปูนี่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  นี่ เหมือนกันเลย
เห็นไหมเขาใส่หลังคามันจะได้ไม่ร้อน
มันคล้ายๆกัน
ใช่กันครับคนคนละหม่องคนละกลางคนละกลางเนาะ
เครื่องเครื่องเหมือนกัน คนละคนละบริษัท วันนี้เราจะเอาไป มือไหนมือไหน
เพิ่นมาหาไปปล่อยเราเพิ่นสิ ถ้าเอาหลานไปโรงเรียนอยู่ว่าแต่แต่
เอาหลานไปโรงเรียนแต่ว่าไม่ได้กลับหรอกเนาะ
เออยังบ่ได้กลับ แต่ว่าเพิ่นขนาดอยู่คือเพิ่นไปดำนาอยู่
เนี่ย ไปดำนาอยู่ ไปดำนาแต่ว่าเราสามล้อไม่ได้ไป เอาไว้ส่งหลาน
บ่แล้วส่งหลานก็สิเอามอเตอร์ไซค์มันเกะกะ
อืม ตาชาญก็มานะคะวันนี้
เอามอเตอร์ไซค์วาง
นี่
เพราะวันนี้ไม่ได้เอาโต๊ะมาวางให้เลย
ยังบ่โตบ่ว่างก็ได้
มันน้อยเนาะ
อืมน้อย ตามนบ่มือ
มันจะได้กลับไปที่เรานะครับผม ตอนแรกชวนกันว่าจะเอา
บ่ได้โตมาว่างเลยยายยืมเราไป
แต่สุดท้ายก็
เอาลูกจับให้แป๊บนึง
นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเช้านะคะ ตอนนี้ก็คือหมอกนะคะ หมอกคือมองไม่เห็นภูเขาเลยนะคะ เห็นไหม ขาวๆเนี่ยค่ะ ไปแล้วนะคะ เห็นไหมหมอกคะ
เราไม่ได้มาตั้งเลย
ตื่นนอน
นี่นะคะ ตาชาญก็ กลับแย่ว
ตาเป็นยังไงมั่งดำนา
โอ้ก็ อันนี้ก็ดีละ ก็สบายดีอยู่ ก็มีคนบ้างเข้าไปช่วย
กี่วันแล้วคะดำเนี่ย
สามวัน
สามวัน
หัวหน้า
สามวันแล้วนะ
นาทีมไปดำมาแล้วเมื่อวานนี่
หัวหน้าทีมเขาไปดำไปออกตรงมา
ได้ได้ได้เครื่องทงแล้วบ่
เครื่องแล้ว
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 อ๋อ
มันนี่ก็มืออื่นก็คือสีเบิดอยู่ดอกคือว่า
บ่ กล้างามเนาะพอเนาะ
งามอยู่ก้างาม
โอ้
<laughs>
ถอนง่ายอยู่บ่ค่ะ
ง่ายอยู่เด้
โอ
นี่นะคะ
้
หอยบาทครับเมื่อวาน เดี๋ยวตาไป
ลืมใส่รองเท้าบูท
มื้อมื้อนี้บ่แม่นลุงพลป้าแตนบ่แม่นสิไปซอยบ่
เออป้าแตนที่ไปอยู่ลุงพลน่ะบ่ได้ไปดอก
บ่
อืมคันไปก็ไปตัดหญ้าสวนยางนั่นล่ะ
อ๋อ
เออเพราะ เพราะให้ไป ตัดหญ้าสวนยางก่อน อืมเดี๋ยวจะเฝ้าไป
หนูได้ยินเพิ่นคุยกันแว่วๆอะนะหนูก็ยังบ่ทันได้ยินชัดเจนดอก
เออคุยกันแว่วๆอยู่ มัน มันหลายอย่าง
ครับ
จ้า
มันหลายอย่าง
ผม
เขาเอาไปออกข่าวหลายอย่าง มันอย่าเฝ้านั่นเว้ากันตามตรงนี่ล่ะ
จ้า
อืม เขาไปพาดหัวข่าวจังซั่นจังซี่มันบ่ทัน เรื่องมันจบซะก่อนมันหยังก่อน มันยังสิดีกันเองดอกคนเฮา
จ้า จ้า
แต่ช่วงนี้บ่ทันอยากให้ไป
จ้า
อืม
ให้ไปอยู่ลูกหลาน ลุงพลก็ไปตัดหญ้าสวนยางเจ้าของก็ไป
จ้า จ้า ไปแล้วนะ ตาชาญก็
ไปแล้วนะคะ ตาชาญไปแล้ว แม่บ้านบ่าวหอมก็ใส่ที่หลังนะคะ
เสียดมาตา
ก็เป็นบรรยากาศเห็นไหม หมอกแบบ หมอกแบบ มองไม่เห็นภูเขาเลยนะคะ
ต้นสังบ่ ว่ามัน ว่ามันต้นสังบ่แม่น แม่นบ่ ต้นหมักสังแม่นบ่ บ่แม่น หมักสังมันสิหอม ต้นแม่นม่อนอยู่บ่
อ่ะ นิกกี้หงอย นิกกี้หงอยนะคะ นิกกี้หงอยเลย แน่โดนแล้ว โดนแล้ว นิกกี้โดนแล้ว
เข้าบ้านนะคะ
นี่นะคะ เป็นบรรยากาศ เดี๋ยวไปดู ตรงองค์ปู่นิดหน่อยเนาะ ไปดูตรงองค์ปู่นิดหน่อยนะคะ โอ้แต่ตัวนี้คือ แต่ตรงหลังองค์ปู่นี่คือแบบ สวยอะ มองเห็นแบบ สวยนะคะ มองเห็นภูเขาพอดีแล้วก็มีหมอกนะคะ แบบนี้จะกำลังสวยเลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นกด้วยนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นกด้วยเด้อ นี่นะคะ เอฟ ซี มาแต่เช้าเลย เอฟ ซี มาแต่เช้าเลยนะคะ
ขอนแก่นค่ะ ย่ามาไปงูดอยคือมาไป ปีขึ้นตาวะนะ ตามใจก็เลยกล่อง ตาสวัสดีค่ะ
นี่ เอฟ ซี นะคะ มาแต่เช้า มาจากขอนแก่นเด้อ
หลานสาวคุณลุงพลก็สวยเนาะ
<laughs>
หนูนึกว่าขึ้นมาเราลงมานึกว่าเตางอย <laughs> ลงเห็น โอ้ยเป็นก็ได้ประตูงามแต่ลุงพล
มามาขอนแก่นบ่ได้มาทางกาฬสินธุ์มาทางเขาวงบ่
หนูมาเขาว่องค่ะตา
โอ้ของแม่นนะผม
เขา
แว่พุ่นแล้วลงเตางอย
เขาว่องแล้วเราหนูหนูนึกว่าจะลงเตาน้อย โอ้หอดพี่หนูหอดพี่เอ้าหอดแล้ว
ขายขายเตางอย ขายแยก
ไม่ใส่นี่เลยเหรอคะ ลบค่ะเอามาก่อนไปเดี๋ยวค่อยนั่น
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นกด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกริ่งด้วย สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ